ไม่ทำไมเธอถึงยังโสด มาลองหาคำตอบ โสดสโมสร โสดสโมสร
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการโสดสโมสรนะครับผมพบกับเรานะพิธีกรสองท่านนะครับผมตีวิวิทย์นะครับแล้วก็พี่ก๊อฟเบญจพลนะครับผม อ้าวพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟครับ ถ่ายรายการแล้วพี่มันอะไรเนี่ยมาทุยๆอะไรเนี่ยพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีก่อนครับ
มันช่วยกันดูหน่อย
อะไรนี่อะไรก็ถ่ายรายการอยู่ดู iPad อะไรพี่ดูอะไร
เลือกเบนซ์อยู่
ฮะ
เลือกเบนซ์อยู่
เลือกเบนซ์เหรอ ไหนไหนขอดูหน่อยรุ่นไหนพี่
นี่นี่
โอยา
นี่ดูดิ
เฮ้ยเบนซ์รุ่นนี้รุ่นใหญ่นะเนี่ยพี่เล่นรุ่นใหญ่นะ
อุ้ย ใหญ่สิอันนี้ใช้ว่ารุ่นใหญ่
โอ้
รุ่นบัลลักดีกว่า
บัลลักเลยนะผมรู้จักรุ่นนี้
ฮะ
ผมรู้จัก
รู้จักแล้วเหรอ
ใช่
นี่หน้าบ้านเขาแล้วเหรอ
หน้าบ้านเขาแล้ว
เฮ้ยพี่เดิ
ก็พี่เดินมาเงี้ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กพี่จะไปรู้อะไรว่าถึงหรือยัง
นเช็ดไปเช็ดมา
ใช่ครับ
เช็ดมาถึงหน้าบ้านเขาเลยเนี่ย
เช็ดจนถึงหน้าบ้านแล้ว
ไอ้ยะ
ผมซีกับเขาแต่เขาไม่ซีกับผมหรอก
ซีแล้วเหรอ โอ้ยไอ้รักเขาข้างเดียวทางไหนทางนี้เหรอ
เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิม ทางนี้
เข้าเลยเหรอ
เชิญครับประตูบ้านเปิดแล้ว
เฮ้ยประตูบ้านเปิดอยู่แล้วด้วย โอ
โอ้ยพี่เลิกดูเหอะ iPad เนี่ยมันแค่ในรูป
้ ฮะ โกหกปะวะเนี่ย
จะมาเจอของจริงเนี่ยมันปิดได้แล้ว
เหรอที่ว่า
ซีกัน
เฮ้ยว้าไอ้ยับปิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีโหคุณเบนครับดีใจ
โอ้
ค่ะ
เหลือเกินได้พบเจอ
ไม่ ต้องขนาดนี้ก็ได้พี่ก๊อฟ
ตัวโอ้ยตายอุ้ย
โอ้เขา
มือไม้เย็น
ไม่ใช่พระไม่ใช่เจ้า
ให้ตายเถอะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าได้เจอไอ้นี่
โอ้โหเดี๋ยวไม่เผยนะ
เบนสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
โอ้โหเบนช่างเป็นคนที่แต่งตัวเป็นธรรมชาติมาก
ยังไงครับ
อะไรวะเนี่ยเบนจ๋า
ยังไง
ก้าวออกมา
ก้าวมาจากบ้านปุ๊บสี่นิ้ว
ใส่ส้นสูงเลย
สี่นิ้วใส่พี่เลยเหรอ
4 นิ้วครึ่งเลยค่ะ
สี่นิ้วครึ่งด้วยนี่ชุดอยู่บ้านเหรอจ๊ะ
ชุดอยู่บ้านค่ะธรรมดาซอฟๆตื่นมาหนูก็เป็นอย่างนี้แล้วไม่ได้แต่งอะไรมากมาย
มันผิดจากที่พี่คาดหวังไว้เยอะเลย อะไรของเขาเนี่ยตกใจนะ
จริงๆแล้วเป็นไงที่คาดหวังเป็นไง
ใหญ่ทางนี้เก็บไว้ดูเองเก็บไว้ดูเอง
อ๋อ อ๋อครับครับ
เอาวันนี้ดีใจมากเลยนะมาบ้านน้องเบนนะครับบ้านใหญ่โตมาก
ครับ
ค่ะ
อยู่กี่คนอ่ะ
อยู่ทั้งครอบครัวเลยค่ะครอบครัวมี5 คน
โอ
น้อง3 ค้นพ่อแม่แล้วก็มีแม่บ้านแล้วก็ สมาชิกอีก2 ตัวค่ะ
อ๋ออีกสองตัวเอานั่น
แล้ว
แล้วมี
อยู่ตรงหน้าต่างพอดีเลย
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตรงประตูสวัสดีครับหมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับชื่อน้องอะไรอ่ะ
ตัวสีขาวชื่อคุณนายค่ะ
คุณนาย
แล้วก็เจ้าสัวขนยาว
คุณนายคนนี้นี่คนนี้อะฮะคนนี้คุณนาย
ค่ะ
คนนี้เจ้าสัวใช่ไหม
คุณนายแล้วก็เจ้าสัวค่ะเจ้าสัวเป็นตัวผู้ค่ะ
โอ้ โอ้น่ารักน่ารักก่อนเข้าในบ้านขอดูข้างนอกบ้านก่อนได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเชิญเลย
ขออนุญาตนะครับน้องเบนมาทางด้านนี้แล้วกันเนาะอันนี้เป็นสวนหย่อมเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะสวน
โอ้ร่มรื่นนะ
คุณพ่อจะจัดเองอะไรเองหมด
โอ้ น้องเบนไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไม่ได้ช่วยเลยค่ะ
เป็นลูกที่ขยันมากนะ
ไม่ได้ช่วย รดน้ำต้นไม้เนี่ยไม่มีเลย
เรานอน
พ่อหรือคนงานครับ
แต่บ้านเขาน่ารักดีนะข้างนอกเขาก็แบบเดินเพลินๆแล้วนะนี่ไม่ได้เข้าไปข้างในเลยนะ
ครับ อ๋อนี่มีมุมนั่งพักชิวๆครับ
มุมใช่อันมุมนี้จะเป็นมุมโปรดของคุณแม่เพราะมันจะเย็นแล้วตรงนี้เขาเรียกว่า
ครับ
ต้นอะไรสักอย่างมันมีกลิ่นหอมเวลามีดอกไม่ใช่
ต้นไม้เขาเรียกต้นไม้
โอ
ทราบค่ะว่าต้นไม้แต่พันธุ์
้
ครับ
อะไรไม่ทราบ
อ๋อเหรอมันจะมีกลิ่นหอมตอนเย็นนะครับ
ค่ะ มันจะมีกลิ่นหอมถ้ามันมีดอก
เหรอ
นู่นนู่นดอก
กินได้ไหมฮะ
อ๋ออยู่นี่เหมือนจำปาจำปีอะไรอย่างเงี้ยเลย
จำแดงแดงอะไรจำปาแดงหรืออะไรสักอย่าง
ลองกินได้ไหมครับพี่ก๊อฟ
ไม่อยู่บ้ากินไม่ได้
หอมไหมคะ
มีกลิ่น
มีกลิ่น
อะไรก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
คุณแม่ก็นั่งนี่
ใช่ค่ะจะนั่งตรงนี้
แล้วเบนได้นั่งไหมตรงนี้
มันส่วนมากมันจะไม่ค่อยมานั่งอะค่ะ
ส่วนมากอยู่ในบ้านนะสิ
จะนั่งตรงนู้น
พี่เขาจะนั่งแอร์เย็นๆข้างใน
อ๋อ เบนนั่งตรงนู้นเบนนั่งตรงนู้น
โอเคครับ
โอ้นี่เขาตรงนี้เขามีพวก adventure นะห้อยอย่างนี้แล้วก็
อะไรห้อยโหนไม่ใช่แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้อ่ะ
เอาห้อยไงแล้วก็ไหลไปไง
ถ้าจะขึงอะไรสักอย่าง
ไม่ได้ไม่
เฮ้ยเคยเห็นในทีวี
อ๋อมันเป็นขึงต้นไม้กับต้นไม้ไม่ให้มันล้มอะค่ะ
อ๋อเอาให้เขาเป็นแนวตรงขึ้นไป
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ตากผ้าได้ด้วยใช่ไหม
คิดว่าตากผ้าใช่ไหมไม่ใช่ก็คือไว้ขึง่ต้นไม้
อ๋อไม่ใช โอเคมาทางด้านหลังนี่นะครับเอ้ยด้านหลังอันนี้ตรงนี้เก๋ดีนะตรงนี้มุมนั่งพักผ่อนเนี่ยนะฮะมี
ดีครับดีครับ
ใช่ค่ะ
ปงมีปลามาห้อย
จะทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยถ้าวันไหนอากาศดีๆไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มียุงไหมที่นี่
มี
อ๋อเหรอ
ยุงบินหรือเดินฮะ
โอ้ยุงบินเลย
ยุงบ้านคุณสิเดิน
โอ้ ไม่เอาแล้วอ้าวโอเคข้างนอกนะฮะดูพอสมควรแล้วไปตีกลับบ้านกันดีกว่า
ค่ะ
โอ้ยโหพี่รีบกลับไปไหน
ฮะเสร็จแล้วแค่นี้
เดี๋ยวก่อนนี่แค่รอบนอกเองยังไม่ได้
รอบนอก
ห้องนอนยังไม่ได้เข้าเลยไม่ได้เลย
เฮ้ยแค่นี้พี่ก็มีความสุขที่สุดแล้วนะ
โอ้ยอย่าพึ่งดิ
แค่พี่เดินข้างๆแล้ว
โอ้โห
สูดกลิ่นอะไรพี่ก็มีความสุขแล้วนะ
พึ่งเดี๋ยวต้องสุกกว่านั้น
เพราะพี่นี่ต้องบอกเป็นแฟนคลับน้องเบนก็เลยนะ
จริงเหรอ
ครับสุกกว่านั้น
ปกไหนปกนั้น
โอ้
จองก่อนเลย
เห็นละผมเห็นละ
จองก่อนเลยเอาละครับนี
เชิญ
่
โอ้
ค่
มาในบ้า
สวัสดีครับ
ะ
นแล้ว
สวัสดีครับเจ้าบ้านสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
วิ่งมารับเลยเหรอโอ้
วิ่งมารับอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยโอ้ ไหนว่าไงลูกว่าไงลูกไหนไหนไหนขึ้นนี่
โอ้โห
เฮ้ยนี่มันหนังสงครามมั้งวะเนี่ยโอ้ยพอแล้วลูกพอแล้วลูก
คึกมาตัวนี้เรียบร้อยแล้วฮะ
โอเค
ใช่ค่ะตัวเมียตัวเมีย
ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
คนนี้ชื่อเจ้าสัว
เจ้าสัวคนนู้นนะครับ
คุณนายค่ะ
เจ้าสัวคุณนายนะไอ้ตัวนี้ครับ
เจ้าบ่าว
โอ้ยเจ้าบ่าวอ่ะโอ้โห ไอ้ไว้
แวบขึ้นมาพอดีเลย
แวบขึ้นมาเลยคิดว่าอยู่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือใจมันอยาก
ไม่รู้เหมือน
อัน
สัญชาตญาณดิบ
อันแน่นี่บ้านน้องเม็ดเข้าปุ๊บเจอนี่ก่อนเลย
ปลา
ปลา
ปลาเยอะจริงๆนะข้างนอกก็ปลาเยอะแล้วข้างในอีกเหรอ
คุณพ่อเป็นคนชอบปลาค่ะแล้วก็จะ เหมือนกับมีคนบอกมาว่าถ้าปลา9ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะม้า9ตัวเขาก็จะหามา
อ๋อเหรอเอาแปะหน้าบ้าน
แขวน ค่ะ
บอกแปะแล้วดีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าแปะตรงไหนแล้วดีอะไรเงี้ยก็คือเลือกเอา
บ้านน้องเบนนะฮะคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าใหญ่กว้างแต่โล่งว่ะเนาะ ไม่ค่อยมีของอะไรวางเท่าไหร่นะค่อนข้างจะโล่ง
แม่เป็นคนแบบ
ระเบียบนะมีระเบียบ
ระเบียบจ้ะเนี่ยอย่างนี้เลย
เฮ้ย
คือไม่มีฝุ่นเลยเหรอ
เหมือนตามใช่ค่ะคือเขาเข้ามาแล้วเขาจะ
อ๋ออย่างนี้เหรออย่างนี้แล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ระเบียบที่สกปรก
ไม่ใช่
งั้นสงสัยคุณแม่เจ้าระเบียบแต่น้องเบ้นก็แบบว่ามีถ่ายรูปเซ็กซี่เยอะคุณแม่ไม่ว่าเหรอ
มีว่าบ้างค่ะแต่ว่า ตอนแรกๆเนี่ยเขาจะเหมือนกับแบบคนอื่นมาพูดอะไรเงี้ยค่ะว่าลูกสาวไปถ่ายแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะอะไรเงี้ยตอนพักหลังเขาก็บอกว่าก็คือนั่นมันก็คืองานเขาทำงานเขาก็ได้
ครับ อ๋อ
ค่าตัวไม่ใช่ว่าทำให้ใครฟรีๆใช่ค่ะ
อ่า มันคืองาน มันคืออาชีพแบบเอาง่าย
แสดงว่าเป็นคุณแม่รุ่นใหม่
ใช่ค่ะ
ๆเอออ๋องั้นโอเคเพราะเกิดคุณแม่ที่อื่นเนี่ยพี่ว่าถ้าเกิดว่าค่อนข้างดุอย่างนี้เนี่ยไม่น่าจะให้ถ่ายต้องบอกว่าวันนี้อีกหนึ่งจุดประสงค์ที่มาคุยเนี่ยเพราะว่าน้องเบนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ขึ้นหน้าปกหนังสือเซ็กซี่เยอะมาก
ค่ะ
ไอ้นี่หน้าตามบ่งบอกอะไรบางอย่าง
เอากระดาษทิชชู่ไหมคะ
ไม่ มันขึ้นมาปุ๊บพอดีแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
สงสัยว่า ทำไมถึงมาเริ่มตรงนี้คือเดี๋ยวเล่นละครมาก่อนกี่ปีหรือว่าคือเข้ามาแล้วถ่ายไปพร้อมกันเลย
ไม่ค่ะก็คือใช่ค่ะก็คือว่า
ฮะ
เข้ามาปุ๊บเราก็ได้เล่นละครใช่ไหมคะพอเล่นละครเสร็จตอนนั้นหนูก็มีคนเหมือนคนดูแลคิวอะค่ะแล้วเขาก็
อืม อืม
หางานมาให้แล้วเราก็เหมือน
อืม
เด็กเพิ่งเข้าวงการแล้วก็
อืม
ให้ทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือโอเคเราก็มีงานก็ดีกว่าไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าก็ถูกก็ถูก
เชิญนั่งตรงนี้ก่อน
อ๋อขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้วก็ประมาณว่า
โอ้โหเดี๋ยวต่อด้วยอันนี้
มาให้เราทำ
เดี๋ยวต่อด้วยนะอันนี้อีกนิดนึง
ค่ะก็มีงานเราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ๋อเสร็จแล้วมาควบคู่กันเลย
รับไป ใช่ค่ะ
ก็ถ่ายพร้อมกับเล่นละครมาเลย
ใช่ค่ะ
กี่เล่มนะจำได้ไหม
Lush
มีซูเนี่ยบ่อยมาก
Maxim มีซูมี
แม็กซิมนะ
ก็เยอะเยอะใช่ค่ะ
เกือบ10 เล่มได้ไหม
ใช่ค่ะเกือบเกือบประมาณนั้น
เยอะมากเก็บสะสมไว้บ้างไหมครับ
ไม่เคยเลยอะค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขิน
หืม ที่บ้านไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
กลับตีกลับตีกลับเลยตีกลับเลย
เอ้ยเดี๋ยวจะเพิ่งแหม
คือพี่เนี่ยก็มีตกหล่นไปสักเล่มสองเล่มพี่กะว่าจะมาสะสมให้ครบไง
อ๋อ
คือไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
โอ้มาแปลกมากเลย
เรารู้สึกว่า
เขินเองฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือเราก็ดูเฉพาะตอนที่
เขินทำไมอ่ะน่ารักดีออกพี่ว่าเวลาพี่ดูเบนซ์ถ่ายแบบพวกขึ้นปกหนังสือพวกเนี้ย
ฮะ
คือเบนซ์จะไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าไม่ได้ทำท่าหน้าตายั่วยวนอะไรมากไงมันก็เลยดูเป็นรูปแบบว่าธรรมดามากกว่าอะไรอย่างงี้น่าจะเก็บเอาไว้ทีนี้มีอีกไหม
อืม ก็มีหนังสือ Mix Magazine นะคะแต่ว่าเป็นปกในแต่ก็อาจคือไม่ได้เซ็กซี่แล้วอะค่ะก็เป็นแฟชั่นธรรมดาที่แบบดูน่ารักน่ารักเรา
ครับผม เอาเหรอ
ใส่คอกระเช้าเนี่ยเหรอ
โอ้ยนี่ไอ้นี่ก็ดึงอารมณ์ซะแบบว่าพังพินาศเลยใส่คอกระเช้า
อ่า
เอ้าเปลี่ยนเรื่องบ้างมาทางนี้
ค่ะ
นี่ตู้ปลานี้สวยงามมาก
เห็นบอกว่าตัวนี้ราคาโหดมากใช่ไหมครับปลามังกรใช่ไหม
ค่ะ รวมตู้ด้วยก็หลายบาทอะค่ะ
ครับ
หลายบาทนี่ถึงแสนไหมจ๊ะ
น่าจะถึงอะค่ะ
เฉพาะปลานี่ก็น่าจะเหยียบแสนแล้วนะ
ละใช่ใช่ค่ะคือเขามีใบเกิดด้วยค่ะ
โอ้มีใบเกิดด้วยเหรอ
ใบ
ใช่มีใบเกิด
โอ้ยงั้นเกินแสนเกินแสนแน่
โอ
มีใบเกิดด้วยค่ะแล้วก็
้
มี certificate อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ตู้ ใช่ค่ะ
ขออนุญาตมามุมนี้ต่อนะครับนี่อย่างที่บอกนะจริงเป็นบ้านที่ใหญ่แล้วก็จัดบ้านได้โล่งมาก
ใช่ดูเป็นระเบียบมากๆครับโอ้นี่มีคุณม้า
โล่งจริงอ่ะ อ๋อนี่ไงมาค่าตัวที่บอก
9 ตัว1 2 3 4 6โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะ
ฮะ
1 2 3 4ไม่ถึงเนี่ยฮะ8ตัวครับผม
8 ตัว
ก็เลข8ก็ยังเป็นมงคลอยู่นะ
1 3 4 6 7 8
ก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอเคมามุมนี้บ้างฮะมุมนี้
เอามีแฟนคลับนี่แฟนคลับทำให้ไหมครับ
อันนี้เป็น
อันนี้น้องสาว
ตู้โชว์
ฮะ น้องสาวเหรอครับ
ใช่ค่ะน้องสาว
โอ้น้องสาวอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
แหมรีบเลยไอ้นี่ตรงเข้าประเด็นเลยยิงเข้าโกเลย
16 16 16 16เอง
16 เอง
16 ครับโอ้ยโอ
ใช่ค่ะ
มีแฟ้นยัง
เขา เหมือนกับแบบเขาจะอยู่หญิงล้วนแล้วเขาจะมีคุยคุยอยู่กับผู้หญิงอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอโอ้นี่
โอ
เขาเรียน้เซนโยอะค่ะ
คนนี้
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นห่วงนะกลัวว่าน้องสาวเราจะไปเป็นทงเป็นทอมนี่ส่งให้
ครับ
อ๋อ
คนนี้
ครับผม
ปราบมาเยอะ ลืมเลยสะกดไม่เป็นทอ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 
สะกดไม่เป็นเลย
ไม่ได้เลย
ติดอ่างเลยทันทีอืมค่ะ
ไม่ได้เลย อันนี้เป็นรูปที่อะไรนี่เป็นที่ไหนฮะถ่ายละคร
ที่ออสเตรเลียค่ะ
นี่ใครบ้างอะ
มีพี่ต๊อกสุภกรมีพี่ครีพัสวีพิษแล้วก็มีเบน
ไปทำงานฮะหรือไปเที่ยว
ใช่ค่ะไปทำงาน
อ๋อนี่อันนี้แฟนพี่เบนซ์นะคนปัจจุบัน
ไม่ใช่
คุณพ่อคุณพ่อ
เนี่ย โอ้คุณพ่อขอโทษครับ
นะ
มีรูปน้องเป็นตอนเด็กๆไหมครับรูปไหน ไหนจ๊ะเนี่ยเหรอ โอ้ยตาย ตายอลังช่าง ขออนุญาตนะฮะอ๋อนี่
ข้างบนใหญ่กว่านี้อีกใหญ่มาก
อะไรใหญ่ครับข้างบนใหญ่กว่านี้
อะไรใหญ่ครับ
ลูก
โอ้
ทำพี่ก๊อฟเขาคิดไปไกลแล้วครับ
ไม่ใช่เลยนะมาบ้านน้องเบน
ไม่ได้เลยนะ
ครับ
นี่ไม่ได้เลย
ครับ
แวบๆเป็นชิดแวบๆเป็นชิดตลอดเลย
เป็นคนเซ็กซี่ตั้งแต่เด็กเลยครับเนี่ยภาพนี้
เด็กเขาก็นอนอย่างนี้ทุกคนแหละ
แม่มาบ้านน้องเบนแป๊บเดียว เล่นปวดไปทั้งบ้านเลยนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหาท้องแข็งกันต่อครับ
โสดสโมสร